สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ น้อง All New นะครับผมนะ น้อง All New คันนี้ก็ออกใหม่ออกห้างเหมือนกัน แต่ว่าเขาใส่ท้ายสั้นงานตัวเก่าไปนะครับ เป็นของแบรนด์นอกนะครับ แบรนด์อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่าน่าจะเป็นแบรนด์ควายบินนะ บินสมชื่อนะครับนะ แม่เหล็ก โอ้โห แม่เหล็กคือแบบหืมดูแม่เหล็กที่เขาให้สิ ดูสิ แต่ดูแม่เหล็กของเราดีกว่า นี่นะครับ นะ นี่ จุกจุกแม่เหล็กจุกจุกนะครับ บอกเลยใช้งานได้ ห้า ปีนะครับท้ายสั้นเรารับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ บอกเลยตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนรับประกัน หก เดือน แต่ว่าใครที่ซื้อเราไปตอนนี้หรือช่วงที่ผ่านมาเรารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับตัวท้ายสั้น แล้วก็ลูกค้าใส่เป็นตัวกาดหม้อน้ำเพิ่มเข้าไปนะครับตอนนี้เรากำลังรื้อรถอยู่นะครับนะกำลังจะต่อสายไฟให้ใหม่เลยนะครับนะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับเนี่ยเดี๋ยวรอชมนะครับผมนะจัดเรียงสายไฟให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่สายไฟเละมาอะไรมาเดี๋ยวเราจัดการให้เท่าที่จัดการได้บอกเลยว่าเหมือนใหม่แทบทุก ประการนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ ตัวนี้น้อง All New ปียี่สิบสี่นะครับคันนี้ก็นะตามสเต็ปนะสเต็ปเรียกว่าสเต็ปชุดคลิกก็มาใส่พวกท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นไฟ ที่มีไฟเลี้ยวนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวแปะข้างนะครับ ไฟสองป้ายนะครับ นี่วันนี้เป็นงานเราเลยนะครับ ลองดูได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ท้ายสั้นของเราหนึบแน่นทนแน่นอนนะครับ แล้วตัวนี้เป็นกาดหม้อน้ำนะครับ ใส่กาดหม้อน้ำไปนะครับ Laser ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับนะนะมีชิวนงชิวหน้าเป็นเขาเรียกว่าเป็นของธรรมเนียมสำหรับรถใหม่นะครับ ใหม่ออกห้างนะฮะ นะก็ คันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเปลี่ยนท้ายสั้นเก่าไปนะครับท้ายสั้นเก่าจะเป็น <laughs> แบบนี้เหล็กโง่ๆอย่างนี้เลย นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบนี้บอกเลยว่าใช้งานได้ทนทานและยาวนานแน่นอนนะครับ ไม่มีความว่าผิดหวัง แล้วใครที่อยากได้อะไรชิ้นไหนคาร์บงคาร์บอน part แต่งอะไรต่างๆนานาก็ คอมเมนต์ได้เลยหรือทักลิงก์ เฟซ เพจ Facebook ได้นะครับนะทักได้หมดเลยนะครับ ลิงก์ติดต่อจะอยู่ที่ด้านล่าง description นะครับนะอันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่เป็นจุดเริ่มต้น starter อยากได้รถ หรือว่าถ้าใครยังไม่มีรถแนะนำ Honda Big Wing ธนบุรีนะครับ เอกชัยบางบอนมาที่นี่ครบจบที่เดียวออกรถนะครับ แล้วก็มาซื้อของแต่งกับเราบอกเลยมีส่วนลดราคาพิเศษแน่นอนนะครับนะใครที่เจอ ไม่ไม่ต้องบอกว่าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ไม่ได้มากไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ